ทำอย่างไรให้ชีวิตการทำงานสถาปนิกง่ายขึ้น วันนี้เรามีคำตอบ เคยเป็นไหมที่เบื่อกับการทำงานที่ต้องเปิดหน้าจอหลายเว็บไซต์ในการหาข้อมูลวัสดุทำงานในแต่ละวัน จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เข้ามาที่เดียวแล้วจบ Connect กับซัพพลายเออร์ ผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่ายที่มีมากกว่าพันแบรนด์ ที่ทำให้คุณสามารถเลือกสเปคได้อย่างสะดวก เข้าถึงนวัตกรรม สินค้า เทคโนโลยีวัสดุใหม่ๆ ในโลกของงานสถาปัตยกรรมยุค 4.0 ฟีเจอร์ที่ Connect กับซัพพลายเออร์ได้โดยตรง ขอไฟล์ detail ขอโบรชัวร์ ขอตัวอย่าง ขอใบเสนอราคาจากแบรนด์สินค้า หรือต้องการให้เจ้าหน้าที่แบรนด์นั้นๆติดต่อกลับ และข้อมูลสุดพิเศษที่เดียวบนโลกออนไลน์ ความรู้วัสดุศาสตร์และนวัตกรรมใหม่ๆ หลักการออกแบบเอนไซโคลพีเดียทางสถาปัตย์ที่เดียวในออนไลน์ ทำให้การทำงานของคุณง่าย สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นบน Wazzadu.com